คำเตือนฮัดกับมันแจ้งบุฟนฮัดจะมันคุณค่ามีมีดผู้ที่ชวนสนาเป็นกับมันจะไม่ได้กับสนากันน้ำมันตัวมันใช้เงา
ขงจูโป๊ก PVP สายบีรอบสุดท้าย แข่งขันกันนะครับผมระหว่างหมูยอและแอลแซง ขออนุญาตเรียกอองตองนะครับ อาจจะเข้าปากพี่จื้อมากกว่านะ ผู้ชนะในคู่นี้นะครับผมต้องไปเจอกับเอยนะครับ ที่ชนะน้องก๊อตรออยู่แล้วนะครับผมใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้มาดูกัน ผู้แข่งขันคนแรกนะครับผมหมูยอนะวันนี้มาด้วยเสื้อสีครีมจากห้อง prop นะครับผมเพราะว่าห้ามใส่เสื้อดำแล้วนะครับผมแต่มันไม่ได้ใส่มานะครับมันก็ใส่เสื้อดำมาอยู่ดีก็เลยต้องไปหาเสื้อห้อง prop มาคลุมไว้ก่อนหมูยอวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องรางซามูไรนะครับผมก็ขอบอกว่าน่ากลัว แล้วก็น่าเกรงขามนะครับผมแล้วก็มีดาบซามูไรที่พร้อมจะฟาดฟันคู่ต่อสู้ทุกคน เพื่อจะเป็นชัยชนะในวันนี้ครับผมโอเคครับผมวันนี้มาเจอกับแอลแซงหรืออองตองของเรานะครับผมมาด้วยมาดผมฟ้านะครับพร้อมกับเสื้อที่ยืมจักรแหลนมานะครับเพราะว่าใส่เสื้อดำมาเช่นกัน วันนี้เครื่องรางของเขานะครับผมมากับหน้ากากแอคชั่นนะครับผู้ผดุงความยุติธรรมนะครับผมพร้อมที่จะปราบเหล่าร้ายอะไรที่เป็นเรื่องร้ายๆนะครับหน้ากากแอคชั่นสามารถปราบได้หมดเขาบอกว่างี้โอเคมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนที่จะได้เข้ารอบไปเจอกับเอยครับผมไปดูกันเลยกับขงจูโป๊ก PVP สวัสดีครับหมูยอ
โอ้ยสวัสดีครับ
วันนี้หมูยอต้องมาเจอกับคุณอองตองนะครับ
น่ากลัววันนี้น่ากลัวตื่นเต้นนะครับเนี่ยตอนเนี้ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอลค่ะ
มีความรู้สึกไงครับที่จะได้เจอกับน้องหมูยอ
เฉยๆถ้าเจอหมูอะแพ้ก็ได้ชนะก็ได้ได้หมดเลย
เฮ้ยคิดว่าจะแพ้หมูเหรอ
เฮ้ย ก็ ทำไมต้องชนะอ่ะจือ
ชนะได้
ไม่มันชนะก็ได้แพ้ก็ได้แบบแบบเราไม่เครียดเราจะเล่นสบาย
น่ากลัวครับเขาชอบชวนผมแบบลั่นไปแบบว่าชอบชวนแบบไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าแล้ววันนี้เอาอะไรมาเป็นเครื่องรางครับผม
นี่ครับซามูไร
เฮ้ยทำไมต้องเป็นซามูไร
เพราะว่าผมเท่ เออไม่มาเดี๋ยวเพราะว่า
ทำไมต้องเป็นซามูไร
<laughs> เอาเอามาขู่เขาไงมันดูน่ากลัวนะเนี่ยแบบว่าข่มขู่คู่ต่อสู้ด้วยแล้วก็แบบว่าสุขุมนี่
คนไม่ได้
ๆนี่ครับ นั่นแหละ action
ทำไมต้องเป็นตัวนี้
มันเอาไว้ปราบเหล่าร้าย
อ่าคือไอ้ไอ้หมูยอเป็นเหล่าร้ายเหรอวันนี้
อะไรก็ได้ที่ร้ายๆอันนี้ปราบเหล่าร้ายได้หมด
มีไพ่ประจำตัวไหมไพ่ที่ชอบ
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
ถ้าไพ่นี้มาเล่นแน่นอน
ออินเลย
แค่มีแหม่มเมื่ออันนี้แล้ว
ชอบแมว
ใช่
ทำไมถึงชอบแมว
ควีนออกบอย
เอาเหรอเอาบ่อยเหรอ
ใช่ใช่ออกบอย
มีอะไรฝากถึงคู่ต่อสู้ไหมก่อนที่จะเจอกัน
ไอ้ลัคกี้เจ็ดเขาอะผมไม่กลัวหรอกเขาเขาจะชอบหมาเลขเจ็ดนะผมรู้แล้วผมมีข้อมูลมาแล้ว
เขาบอกให้หมูหมูยอแล้วว่าเรามาเอาตำนาน เฮ้ยเรามาเอามีมเรามา <laughs> เรามาเอาอะไรนะไม่ได้มาเอา
ไปนั่งสมาธิก่อน ไปนั่งสมาธิก่อนก่อนเลยตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป
ใช่
โอเค
เขาจะด่าปะแบบว่าออินตั้งแต่ตาแรกอะ
กูจะด่า คู่ที่สี่ของสาย B หรือคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมของคองจูโป๊ก PVP วันนี้มากับหมีควายนะครับ
ยอ
หมูยอ
หมูน้อยหมูน้อย
หมูน้อย วันนี้เอาอะไรมาเป็นเครื่องราง
นี่ครับซามูไรครับ
ทำไมต้องซามูไรวะหมู
อ๋อเท่เป็นนักรบอะไรเงี้ย
โอเค
วิ่งเร็วมากเลย
เอลแดงนะครับ
อ๋อหน้ากากแอคชั่นมาครับ
หน้ากากแอคชั่นจากเรื่อง
ชินจัง
ชินจัง
มันมาแนวแบบผดุงความยุติธรรมและปราบเหล่าร้าย
ใช่ก็คืออะไรที่ร้ายๆปรับไปหมด
อ่า
ใช่
ไอหมูเป็นตัวร้าย
เอาเลยไหมแอนแรกอะ
โอเคเริ่มเลย
ถ้าทุกคนเข้ารอบไปจะได้เจอกับใครสักคนระหว่างเอยกับก๊อตแต่เอย
มึงไม่
อ่า
กับก๊อตเจอกันแล้วเป็นไอเอยชนะ
รู้เลยเหรอ
รู้แล้ว มึงคู่สุดท้ายแล้วเนี่ย
กูอยากเล่าที่มาที่ไปของเสื้อคู่ของกูวันนี้
ทำไมวะ
เออกูมาเลยกูวันวุ่นๆไปอาบน้ำมาพร้อมหมูยอด้วย
อืม
ใส่เสื้อดำมากูเลยแอนบอกว่าใส่เสื้อดำมาทำไมมันกลืน
ใช่
ได้
มันคือตรงนี้
อ่ะ
ได้
ตรงนี้
อ่า
กูก็เลยบอกแหลนว่างั้นกูขอยืมเสื้อแหลนนี่เสื้อแหลนนะเนี่ย
อืม
และไอ้หมูยอไปเอาเสื้อใครมา
เสื้อพ็อป
ก็คือประกาศตั้งแต่วันแรกแล้วว่าห้ามใส่เสื้อดำ
ไม่มีใครได้ดูอะไรเลยทั้งนั้น
ไม่มีใครอ่าน
เขาดูกันหมดนอกจากพวกมึงสองคนเนี่ย
จริงเหรอเขาไม่มีใครใส่เสื้อสี
เออ
ไม่มีเลย
ดำมาเลย
ไม่มี
ไอ้หมูไม่ไม่ดู
ก็มึงสองคนนั่นแหละ
เวลาลงลงมาจากห้องมึงจะได้บอกกูได้พี่เอาห้ามใส่เสื้อดำกูยังเปลี่ยนทัน
โอ้ย้อนดำเยอะไป
เอา เริ่มเถอะ hand แรกมา
โอเคหมูยอ
hand แรกกันเลยดีกว่าครับผมหมูยอ king ห้า suit นะครับผมแอลแซง ace หกฮะหมูยอมีสิทธิ์เล่นก่อนใน hand นี้ครับผมถือดอกจิกมาสองใบและ call ออกไปและแอลแซงเช็คครับ และ flop พี่แหลนเปิดออกมาเป็น king
ยิงเจ็ด
เจ็ด เจ็ดครับผมตอนนี้หมูยอติดคู่ king นะครับผมสองคู่นะรวมกับคู่เจ็ดที่อยู่บนบอร์ดด้วยนะครับผมแอลแซงมีคู่เจ็ดคู่เดียวและยังมี ace high ฮะตอนนี้แอลแซงสามารถลุ้น ace เพื่อแซงหมูยอมาได้
เรื่องว่าหมูยอ
พี่แอลเล่นก่อนค่ะ
แอลแอลแซงก่อน
เลขโปรดเหรอ
ไอ้ใช้สองพัน
แอลแซง bet ออกไปก่อนเลยฮะ สองพัน เพื่อ bluff ฮะและหมูยอ call ไปได้คู่ king ที่เขาถืออยู่ครับผมและจักรแหลนเปิด turn ออกมาเป็นสองฮะยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรครับผม
แอนเช็คพี่หมูยอครับ
และแอลแซงเช็คให้หมูยอฮะหมูยอสาดลงมาอีกสองพัน
สองพัน
ครับ
หมูยอเบ็ดมาที่สองพัน
สองพัน
จริงเหรอหมูมีเจ็ดจริงเหรอ
เลขโปรดอ่ะ
หมูมีเจ็ดจริงเหรอ
ไม่มีหรอก
แอลแซงมอบครับผมหมูยอ take pot แรกไปที่ หนึ่งหมื่น ชิปฮะ คืออะไรมาหมู
ถือไพ่ อะอะไรครับเนี่ย
พิธีกรเถื่อนเว้ย
ผู้เข้าแข่งขันจะโดน
แม่งเดือดไหวจัด
ยังเพิ่งเริ่มเอง
โคตรเดือดอ่ะ
เขาทำความรู้จักกันอยู่เห็นแรกอ่ะ
เออ
เฮีย มันขี่รถมาด้วยกันไอ้เฮีย
จริง
เขาอาจจะศึกษากันมาแล้วก็ได้
เฮ้ยมึงเห็นว่าลูกระนาดออกแล้วอะ
ไม่ได้สังเกตเลยจริงปะแต่
ลูกระนาดออกแล้ว
แต่มึงเห็นตัวเฮียตายเปล่า
เห็น
เห็นตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ใช่ตัวเล็กเนาะ
ใช่คนดูคนดูต้องรู้ไหม
เส้นทางมรณะ
แจ็คเจ็ดอยู่ที่หมูยอครับผม ace เจ็ด suit อยู่ที่แอลแซงฮะข้าวหลามตัดสองใบ แอลแซงเล่นก่อน call ไปที่ สองพัน ชิปครับและหมูยอเช็คครับพี่แหลนเปิด flop มาเป็น สาม แปด หก นะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครติดอะไรครับผมแอลแซงยังนำอยู่ด้วย ace high ฮะ
เช็คครับ
หมูยอเช็คและอองตองเช็คครับผมมาดูที่
ใช่ครับ
turn ฮะพี่แหลนเปิด turn ออกมาเป็นสี่ครับผมตอนนี้ลุ้น straight กันได้ทั้งคู่นะฮะขอแค่ห้าออกมาก็พอครับผมจะเป็น straight กันทันทีแต่ตอนนี้แอลแซงก็ยังนำอยู่ด้วย ace high ครับและยังสามารถลุ้น flush ได้อีกด้วยในเหตุการณ์นี้หมูยอเล่นก่อนหมูยอจะว่ายังไง
หมูยอเช็คครับ
หมูยอเช็คมาก่อนเลยและแอลแซงจับสร้อยนิดหน่อยพร้อม bet สองพัน ชิปครับ หมูยอ call ครับผมเพื่อไปลุ้น straight กันได้ทั้งคู่ฮะหมูยอรอแจ็คนะฮะหรือห้าครับผมห้าจะเสมอนะฮะแต่แจ็คหมูยอชนะเลยแอลแซงลุ้นได้ทุกไพ่ฮะนอกจากแจ็คครับริเวอร์เปิดออกมาครับพี่แหลนเป็นแจ็คฮะโอ้โหเป็นไพ่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ใบนี้นะฮะจะทำให้แอลแซงชนะครับแต่แจ็คดันออกมาครับหมูยอพลิกแซงขึ้นมาได้เฉยหมูยอต้องเล่นก่อนครับที่ริเวอร์ฮะ
ยอติดมานานแล้ว
หมูยอขู่และเช็คไปครับผม
เช็คเหมือนกัน
แอลแซงเช็คฮะเปิดไพ่ออกมาหมูยอมีหนึ่งคู่ครับผมหมูยอชนะไปด้วยคู่แจ็คครับ take pot มูลค่า แปดพัน ชิปไป
เฮียหมูยอชนะไปสอง hand แล้ว มึงไม่ทำมาแต่บ้านวะ มึงมาทำที่อะไรตรงนี้
อุ้ยพิธีกรโหดเกิน
queen สองอยู่ที่หมูยอฮะเขาบอกไพ่ประจำตัวเขาและแจ็คเก้าอยู่ที่แอลแซงฮะหมูยอ call ไปครับ สองพัน ชิปฮะ
ทำเล็บร้านไหนของตอง
ร้านแถวลาดกระบังครับแปะร้านให้ด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ย ทำไมต้องแปะให้เขาลดราคาให้มึงดิ
ไม่เขาเป็นรุ่นพี่กูเฉย
อ๋อ ได้
คนกันเองเหรอ
ไอ้เหรอครับ
เช็คครับ
แอลแซงเช็คครับผมมาดูกันที่ flop ฮะและ flop เปิดมาเป็น ace
แจ็ค
jack เจ็ดครับผมแอลแซงติดคู่แจ็คคืนไปจาก hand ที่แล้วฮะหมูยอยังไม่ติดอะไรครับเหตุการณ์นี้แอลแซงต้องเป็นคนเล่นก่อนครับแอลแซงหยิบชิปขึ้นมาฮะนับนับและสาดลงมา สองพัน ชิป
ที่กูถือนี่มันทองไอดีมนี่หว่า
เจ็ดอ่ะ
เพราะจะได้ศักดิ์สิทธิ์
หมูยอนับเลยฮะเอาหรือเปล่านะมันน่าไปไม่นะและหมูยอตัดสินใจ call ไปครับเพื่อลุ้นที่ turn เผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะและ turn เปิดออกมาเป็นสามครับผมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรฮะแต่รอบนี้แอลแซงดันเช็คฮะเพื่อหลอกหมูยอหรือเปล่าหมูยอเช็คอย่างรวดเร็วครับเพื่อมาดูริเวอร์เป็นสี่ฮะซึ่งสี่มานะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์อะไรอยู่ดีครับแอลแซงยังนำอยู่ด้วยคู่แจ็คแอลแซงเช็คและหมูยอเช็คครับเปิดไพ่ออกมาฮะแอลแซงชนะไปด้วยคู่แจ็คคืนไปจาก hand ที่แล้วครับผมด้วยจำนวนชิปเท่ากันด้วยฮะ แปดพัน ชิปครับเอาเรื่อง
เคสร้านไหน
ร้านในไอจี
แปะได้ปะเนี่ย
มึงผิดปกตินะมึงเป็นไร
กูแปะร้านได้ปะ
มึงอยู่เฉยๆได้เปล่า
กูแปะร้านได้ไหม
มึงผิดปกตินะแต่ได้แต่ได้
กูสามารถแปะร้านได้ไหมมึงได้ไปแล้ว hand เนี้ย
แต่ได้หมดแหละ
มึงมีคู่แจ็ค
แล้วเขาเป็นอะไรกับมึงหรือเปล่า
เขาไม่รู้พี่กู โอเคได้
ที่ของกูเอง
หกห้าศูนย์ดอกจิกอยู่ที่หมูยอครับผมเอสิบดอกจิกอยู่ที่แอลแซงครับ
มีไพ่อะไรดูดิ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวอาการมึงออก
อาการกูไม่ออกหรอกแต่กูพูดเลย
ไม่ต้องวางการมันหรอกมันพูดเลย พอใช่ไหม
แอลแซง call ไปเบาๆสองพัน
พอครับ
ชิปหมูยอเช็คอย่างรวดเร็วครับ พี่แหลนเปิด flop ออกมาเป็น king เก้า สี่ฮะตอนนี้ยังไม่มีใครติดอะไรครับและยังไม่มีใครลุ้นอะไรได้ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้แอลแซงยังนำอยู่ไกลด้วย ace high ครับ
หมูยอว่าไง
หมูยอมีสิทธิ์เล่นก่อนหมูยอเช็คไปครับแอลแซงมองไพ่ตัวเองหนึ่งทีพร้อมทำปากจู
เนี่ยเธอไม่อยากเช็คอะ
และตัดสินใจทำอะไรดีเขาบอกว่าเขาไม่อยากเช็คฮะ
เช็คก่อนเช็คก่อน
และเช็คไปก่อนครับเช็คไปก่อนดีกว่าเพื่อมาดูที่ turn ครับและ turn เปิดออกมาเป็น queen ครับตอนนี้นะฮะแอลแซงสามารถลุ้นแจ็คเพื่อ straight ได้นะครับผมและหมูยอยังไม่มีอะไรเลยฮะต้องลุ้นหกหรือห้าเพื่อได้หนึ่งคู่เท่านั้นครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีใครติดอะไรฮะหมูยอสาดไปก่อน สองพัน และแอลแซงตามอย่างรวดเร็วครับ
กูรู้เลยอองตองมีอะไรตอนเนี้ย
และริเวอร์เปิดออกมาเป็นสี่อีกหนึ่งใบครับผมเอาละฮะไม่มีใครมีอะไรแต่จะเล่นกันยังไงดี
หมูเช็ค
หมูเช็ค ใช่ครับ
หมูยอเช็คแอลแซงเช็คครับผมและแอลแซงชนะ take pot นี้ไปครับมูลค่า แปดพัน ชิปด้วย ace high ฮะและหนึ่งคู่ที่อยู่บนบอร์ดนะครับคือคู่สี่ฮะ
ไม่มีใครมีเหี้ยนะนะ อองตองชนะครับ
เย้ มึงพูดแบบนี้กับทุกคนที่เข้าแข่งขันปะหรือว่าเป็นแค่ hand นี้เลย
ก็พูดเยอะอยู่
จริงเหรอ
ใช่ จริงๆถ้าจบรายการก็คือรวมตัวมาต่อยกูได้เลย
hand ต่อมาครับ เจ็ดสี่ศูนย์ อยู่ในมือหมูยอครับผมส่วน เอ เจ ดี วี ดี สมบัติเมธานีอยู่ที่ แอลแซงฮะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ใหญ่พอสมควรครับผม เจ็ดสี่ศูนย์ ของหมูยอ call ไป สี่พัน ชิปครับ แอลแซงเช็คอย่างรวดเร็วฮะ
หมูยอพากูไปเล่นสงกรานต์อุบลเว้ยแล้วก็เข้าด่านมีด่านเป่ามอไซค์
เป่ามอไซค์
ใช่
หมายความว่าไง
ก็คือขี่มอไซค์มาก็เป่าหมูยอก็เป่าแบบกำลังขี่มอไซค์อยู่
อ๋อเป่าคนนี่แหละ
ใช่
ในหัวกูคือเป่ามอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าเป่ามอเตอร์ไซค์ทำไม เพื่อนแข่งหรอหรืออะไรหรอจริงว่าด่านเป่าคนเป่าแอลกอฮอล์
เป่าแอลกอฮอล์
เออ
ในตอนที่ขี่มอไซค์
และ flop เปิดออกมาเป็น ห้า หก ห้า ครับผมตอนนี้เนี่ยฮะทำให้หมูยอครับสามารถลุ้น straight ได้นะครับผม สี่ ห้า หก เจ็ด นะฮะเป็น open end เลยทีเดียวไม่ว่าจะ แปด หรือจะ สาม มานะครับผมหมูยอก็เรียงแต่ตอนนี้แอลแซงก็ยังนำอยู่ครับด้วย ace high ฮะ แอลแซงต้องเล่นก่อนใน hand นี้ครับ ace jack ของเขาเช็คออกมาฮะหมูยอลุ้นได้ทั้งขึ้นทั้งร่องครับเลย bet ไปซะหน่อยดีกว่าสัก สี่พัน แล้วกันนะแอลแซง
เฮ้ยยอมีอะไรทำไมยอมาทำไมยอถึงมายอมีห้าหรอ
กูรู้แล้วมันมีอะไร มันมีสมองมือควาย
และแอลแซงก็ดูไพ่ตัวเองครับมันน่าลุ้นหรือเปล่า
ตอบยัง
ตั้ง สี่พัน ชิปจะคุ้มไหมกับการลุ้นครั้งนี้และแอลแซงหมอบทิ้งไปเลยฮะไม่เล่นครับผมหมูยอ take pot มูลค่า
เฮ้ย
หนึ่งหมื่นสองพัน ชิปไปแต่ก็ยังไม่ถือว่ามากมายเท่าไหร่ครับใน hand นี้ฮะยังสามารถสู้กันได้อย่างสูสีอยู่ใน hand ต่อไป
แต่สถิติแล้วคนที่แข่งมาทุกคู่เลยใช้เวลากี่นาที
นานอยู่แล้วแต่คู่คู่ที่เร็วที่สุดคือพี่มีนกับพี่ดิว
เร็วที่สุดอ่ะ
เร็วที่สุด
เล่นไม่ถึงสิบแฮนด์นะ
เพราะเขาเอาอินเอาอินนี้หรอ
เปิดมาพี่ดิวพูดไพ่ตัวเองก่อนเลย เอ็ดหก
จริงป่ะ
หกเอ็ดเฮ้ยกูจะพูดทำไม
จริง
Hand ต่อมาครับผมหมูยอ queen หกครับแอลแซงสิบห้าอยู่ในมือแอลแซงมีสิทธิ์เล่นก่อนครับกับ big blind มูลค่า สี่พัน ชิปแอลแซงจะ call หรือเปล่าครับแอลแซง call ไปฮะและหมูยอเช็คอย่างรวดเร็วเพื่อไปดูกันที่ flop ครับ flop เปิดออกมาเป็น ace jack สามครับผมยังไม่มีใครติดอะไรแต่หมูยอยังนำอยู่ด้วย queen high ครับ
น้องกลับแล้วนะเจอกัน
เนี่ยพี่
ไปไป พี่อร่อยจัดอะ
อะไรอะอะไรอะ
ต้มข่าไก่
ใครทำอะ
อุ้ยนี่
จริงปะเนี่ย
ในช่องที่โอตอนลั่นแต่นี่มีมีแม่จื้อทำนี่ด้วย
อืมมีกะทิ
นี่ นี่
โอ้ย กินกันได้หลายมื้อ
ทำทำอะไรอ่ะ
งานพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รู้งี้กูน่าเข้าถ่ายดีกว่า มาทุกเทป
ว่า
มาทุกเทปผมไม่ได้คิวแต่มาทุกเจอกูทุกเทป
มันเป็นอย่างนี้ทุกเทปหรือเป็นแค่เทปกู
ไม่
พี่ยามมาทุกเทป
ตอนนี้กูกำลังคิดว่ามันเป็นเพราะพวกกูสองคนหรือเปล่า
ไม่ไม่ ทุกเทป
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ทุกเทป ทุกเทป
ไอเช็ค เอาเหี้ยเนี่ยออกไป
หมูยอเช็คแอลแซงเช็คครับผมมาดูกันที่ turn ครับและ turn เปิดออกมาเป็นสามอีกหนึ่งใบทำให้ทั้งคู่มีคู่สามที่อยู่ในบอร์ดครับคนละคู่ส่วนตอนนี้นะครับไพ่ queen ของหมูยอก็ยังนำแอลแซงอยู่ดีฮะ
หมูยอหมูยอเช็ค
อันนี้เงินเลย
เจ๊ค่ะ
เช็คเช็คครับและริเวอร์เปิดออกมาเป็นหกครับผมหมูยอติดหนึ่งคู่เฉยเลยหมูยอติดคู่หกที่ริเวอร์ฮะก็เลยเอาซะหน่อยขอชิปสัก สี่พัน ได้ไหมพอ bet ออกมาแอลแซงหมอบทิ้งทันทีฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน ชิปเป็นของหมูยอ king สองอยู่ในมือหมูยอครับผมแจ็คสามอยู่กับแอลแซงหมูยอ call ไปครับและแอลแซงเช็คครับผมและ flop เปิดออกมาเป็น queen เจ็ด ace ฮะยังไม่มีใครติดอะไรเช่นเคยฮะแต่หมูยอนำอยู่ด้วย king ฮะ
ไอ้เอาเล่นก่อนค่ะ
เอลเช็คครับ
เอาเช็คหมูยอว่าไง
เช็ค
เช็คเช็คครับดูกันที่ turn ฮะ turn เปิดออกมาเป็นหกครับผมยังไม่มีใครติดอะไร แอลแซงต้องลุ้นแจ็คหรือสามเพื่อแซงหมูยอขึ้นมาฮะ
เช็ค
แอลแซงเช็คไปก่อนหมูยอเช็คครับยังไม่มีใครติดอะไรจริงๆและริเวอร์เปิดออกมาเป็นสี่ครับผมไม่มีใครติดอะไรเช่นเคยฮะหมูยอยังนำอยู่นะครับผมด้วย king ฮะ
นี่สามารถมี straight ได้มีสีได้
เช็ค
แอลแซงเช็คไปที่หมูยอหมูยอจะเช็คหรือจะ bet ดีคิดซะหน่อยและเช็คไปครับผมเปิดไพ่ออกมาโชว์ king high ไปนะครับผมและชนะแอลแซงไปที่ แปดพัน ชิปครับ
เดี๋ยวชนะ
เย้หมูยอชนะไปนะคะ
แปดห้าอยู่ที่หมูยอครับผมแปดเก้าอยู่ที่แอลแซง แอลแซง call และหมูยอ check ครับ flop เปิดออกมาเป็น jack jack queen ครับผมตอนนี้แอลแซงยังสามารถลุ้น straight ได้นะฮะขอแค่สิบมาอีกหนึ่งใบส่วนหมูยอยังไม่มีอะไรครับผมแอลแซงยังนำอยู่ด้วยเก้านะครับผมแปดเก้าของเขา
ว่าไง
หมูยอเช็คครับ
สี่พัน
เลยหมอบหมอบ
แอลแซง bet หมูยอหมอบไปทันทีครับผม
เออหมูยอหมอบเลยหมอบเลย
หมูยอเป็น small blind สี่พันชิปและแอลแซงแปดพันชิปค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ blind มันเริ่ม up
Ace jack อยู่ในมือหมูยอครับผม สี่สาม อยู่กับแอลแซงฮะ
หมูยอเล่นก่อนค่ะ
หมูยอมีสิทธิ์เล่นก่อนหมูยอว่าไง
คอ
หมูยอ call ไปที่ แปดพัน ชิปครับตอนนี้ blind up แล้วแอลแซงเช็คเช่นกันฮะมาดูกันที่ flop ครับผม flop เปิดออกมาเป็น king สาม queen นะตอนนี้หมูยอสามารถลุ้น straight ได้นะครับขอแค่สิบมาอีกหนึ่งใบส่วนแอลแซงครับผมมีคู่สามฮะแอลแซงยังนำอยู่นะครับผมแต่เหตุการณ์นี้ก็ยังสูสีกันอยู่ฮะแอลแซง bet ออกไปที่ แปดพัน ครับผมด้วยคู่สามของเขาหมูยอว่าไง
ล็อกจิกเหรอ
ใช่
คอครับ
หมูยอ call ไปอย่างทันทีนะฮะผมรอได้อีกหลายใบเลย
ระวังเจ็บมือ
ทำไม
ผมหยิก อะไรอ่ะ
เอาเจ็บมือ
เจ็บมือ
มาดูกันที่ turn ครับและ turn เปิดออกมาเป็นสามอีกหนึ่งใบครับผมทำให้ตอนนี้แอลแซงติดต้องสามฮะที่ turn และ bet ออกไปทันทีที่ แปดพัน ชิปครับหมูยอลุ้นไหวหรือเปล่าหมูยอมองหน้าและคิดสักนิดนึงนะครับพร้อมจับชิปขึ้นมา call ไปตามหาสิบสักหนึ่งใบจะได้หรือเปล่าครับต้องมาลุ้นกันที่ริเวอร์ฮะและริเวอร์เปิดออกมาเป็นเจ็ดครับผมไม่ช่วยอะไรนะฮะตอนนี้แอลแซงชนะไปด้วยตองสามนะครับและ bet ออกไปที่ แปดพัน ฮะซึ่งมั่นใจว่าชนะแน่นอน หมูยอน่าเศร้าเลยฮะตามหาสิบ สิบไม่มา
ตามมาดูถ้าไม่เชื่อตามมา
เนี่ย
เช็คก่อนตามไป
ดู
มันมีจริงนะหมูมันพูดอย่างเงี้ย
ดูไง
กูอยากกูดูโลภอ่ะ กูดูอยากได้เงิน
และหมูยอหมอบไปครับผมแอลแซง take pot มูลค่า ห้าหมื่นหกพัน ชิปไปนะครับผม pot ใหญ่ใช้ได้เลย
เช็คพอร์ตดีไปอุ้ยตั้งตัวได้เลยนะเนี่ย
แจ็คหกศูนย์อยู่ที่หมูยอครับผมแจ็คเก้าอยู่ที่แอลแซงฮะแอลแซง call ครับผมและหมูยอตัดสินใจเช็คฮะเพื่อไปดูกันที่ flop ครับผม flop เปิดออกมาเป็นห้าสี่สี่ครับผมยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรในเหตุการณ์นี้ครับแอลแซงยังนำอยู่ด้วยแจ็คเก้าครับมีเก้าสูงกว่านะหมูยอต้องเล่นก่อนฮะหมูยอ
หมูยอเช็ค แซงว่าไงคะ
เช็คครับ
เช็คเช็คครับผมแอลแซงก็เช็คมาดูที่ turn ฮะและ turn เปิดออกมาเป็น ace โพดำครับผมทำให้หมูยอมีไพ่ให้ลุ้นมากขึ้นมาอีกนะฮะเป็นหกได้นะครับผมหรือว่าเป็นโพดำอะไรก็ได้นะฮะจะแซงแอลแซงทันทีแต่แอลแซงยังนำอยู่ครับซึ่งหมูยอ bet ไปก่อนที่ แปดพัน ชิปเลยนะฮะสัดสาดไปก่อน
จริงเหรอหมูหมู
หมูยอ bet มาที่แปดพันนะแซงว่าไงครับ
ติดเอดอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยอย่าอย่าพูดติดคู่เอดเอออย่าอย่าย่อดิ
แอลแซงเชื่อไม่เชื่อแอลแซงเชื่อฮะหมอบไปเลยครับผมทำให้หมูยอ take pot นี้ไปมูลค่า สองหมื่นสี่พัน ชิปครับพลิกกันไปพลิกกันมานะฮะ ace เจ็ดอยู่ในมือหมูยอครับผมแจ็คเก้าซูทโพดำอยู่ในมือของแอลแซง หมูยอ call ไปครับแอลแซงเช็คทันทีพี่แหลนเปิด flop ออกมาเป็น queen สาม หกข้าวหลามตัดหมดเลยฮะ
บอกแล้วผมออกบ่อย
มันโฟกัส
จริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่ฟอร์ดหรอโฟกัส
ทำไมอ่ะ
ฟิล์มโฟกัส
แล้วแทงก่อน
แอลแซงตัดสินใจเช็คมาฮะส่วนหมูยอทำยังไงต่อฮะหมูยอเช็คครับผมเพื่อไปดูกันที่ turn และ turn เปิดออกมาเป็นสิบโพดำนะครับผมทำให้แอลแซงมีไพ่ให้ลุ้นเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น open end ฮะรอ king ได้รอแปดได้นะครับผมส่วนหมูยออะไรก็ได้เลยที่ไม่ใช่ king และแปดและแจ็คและเก้าครับ
เล่นดีๆห้องส่งมีคนเยอะนะเนี่ย
จริง
มึงทำดี
แอลแซงต้องเล่นก่อนใน hand นี้ครับผมได้คิดเลยและตัดสินใจเช็คมาถึงหมูยอครับ
เช็ค
หมูยอก็เช็คเหมือนกันครับผมเพราะยังไม่มั่นใจมาดูไพ่ที่ริเวอร์ดีกว่าว่าจะเป็นอะไรและริเวอร์เปิดออกมาเป็นสิบอีกหนึ่งใบครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแอลแซง bet ออกมาทันทีที่ แปดพัน เพื่อ bluff ฮะ หมูยอไพ่ชนะครับผมแต่หมอบฮะนี่คือเสน่ห์ของโป๊กเกอร์นะครับผมต่อให้ไพ่เราแพ้เราก็ยังสามารถชนะได้ครับผมขอแค่ขู่เป็นนะขู่เป็นแอลแซงขู่ได้ผลครับช็อตนี้และ take pot ไปมูลค่า pot สองหมื่นสี่พัน ชิปครับหมูยอแพ้เลย
คนต้องรีบเล่นนะเพราะว่า blind เรา up ทุกๆเจ็ดนาทีมันจะคูณสองไปเรื่อยแล้วมันจะเล่นยากขึ้นไปเรื่อย
อันนี้คือกติกาสากลเลยป่ะคะ
ไม่ไม่กติกาเอง
queen สองหัวใจอยู่ที่หมูยอครับผม queen เก้าข้าวหลามตัดอยู่ที่แอลแซงแอลแซงต้องเล่นก่อน preflop ครับและ call ไป แปดพัน ชิปหมูยอเช็คทันทีครับพี่แหลนเปิด flop ทันใดและ flop เปิดออกมาเป็นแจ็คสอง เก้า สองข้าวหลามตัดครับแอลแซงมีคู่เก้านะครับผมและข้าวหลามตัดให้ลุ้นอีกเยอะเลยนะครับผมส่วนหมูยอมีคู่สองฮะตัดสินใจ bet ออกไป หนึ่งหมื่นหกพัน ชิปครับทั้งนี้ไพ่ยังตามอยู่แอลแซง call ทันใดฮะ
เชี่ยแม่ง ใจถึงว่ะ ใจถึงพึ่งได้
และ turn เปิดออกมาเป็นเก้าอีกหนึ่งใบครับผมแอลแซงนำไกลเลยนะฮะตอนนี้หมูยอไม่มีสิทธิ์ชนะเลยนะครับผมในเหตุการณ์นี้ฮะหมูยอตัดสินใจนะครับผมนับชิปออกมานะฮะคิดว่าคู่สองนี่น่าจะชนะได้และ bet ออกไปที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ชิปแอลแซงทำเป็นคิดนิดคิดหน่อยฮะพอไพ่ตัวเองก็ใหญ่อยู่แล้วและตัดสินใจ
All in
all in ใส่หมูยอไปเลยทันทีนะครับผมหมูยอกลัวหรือเปล่า
แล้ว
All in เลยหมู
เ
ถ้าแกมั่นใจขนาดนั้นพี่ก็มั่นใจมากน้อง
เชียแล้ว เชียแล้วหมู
เขาถือคู่เจ็ดมาปะ
ไม่หรอก
จริงเหรอแบบว่าเฮ้ยเสียงเป็นคนติดลุ้น
หมูยอเอาไงฮะ all in มาอย่างยิ่งใหญ่ครับหมูยอจะรับไว้หรือเปล่า
อุ้ย ตื่นเต้น
และหมูยอตัดสินใจหมอบไปทันทีครับผมโอ้โหถือว่าหลบสวยฮะแหมคิดว่าจะเอาคู่สองไปชนะแต่ดันเจอตอครับแอลแซงมีตองครับผม
บอกเลยว่า
ไม่บอกหมูดิว่าของจริงเปล่า
ควาย รู้กันแค่เราสองคนนะ
Hand ต่อมาเลยดีกว่าฮะ King ห้าอยู่ที่หมูยอเจ็ดสามอยู่ที่แอลแซงครับ หมูยอต้องเล่นก่อนครับผม big blind หมื่นหกหมูยอ call ไปแอลแซงเช็คครับ และ flop เปิดออกมาเป็น King Queen ห้านะครับผมตอนนี้ฮะหมูยอติดสองคู่คือคู่ King และคู่ห้าฮะแอลแซงมีเจ็ดสามครับผม
แอลแซงเล่นก่อน
ไอ้ใครเช็ค
แอลแซงเช็คมาครับหมูยอ all in ครับผมสองคู่ในมือ
หมูยอติดหรือยัง
ติด
จริงเหรอ
ติดอยู่ใน loop เนี่ยตอนนี้ คมอ่ะ
ปวดขี้
แอลแซงไหวหรือเปล่าแอลแซงตัดสินใจ
มามา
ไม่เล่นฮะหมูยอ take pot นี้ไปครับผมเบาๆเลยสงสัยจะรีบไปหน่อยฮะ เอ เจ ดี วี ดี ครับผมหมูยอ Ace Jack หัวใจและแอลแซงสิบเก้าหัวใจฮะถือว่าไพ่ยิ่งใหญ่เหมือนกันทั้งคู่ฮะ
เล่นก่อนค่ะ
แอลแซง call ครับ
แอลแซง call ไปเบาๆและหมูยอตัดสินใจ all in ฮะ
all in ละ
แอลแซง call ทันทีครับผมมาลุ้นกันดีกว่าฮะ Ace Jack หัวใจกับสิบเก้าหัวใจ
แม่งชนะสี่ไม่ได้ด้วย
น่ากลัว
ต้องเรียงลงด้วยพี่แอล ขี้
ใครจะเป็นผู้ชนะเอามาดูกันที่ flop ครับและ flop ออกมาเป็นสี่ เก้าฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจไม่ดีเลย
เจ็ดครับผมตอนนี้นะฮะแอลแซงติดคู่เก้าแซงนำหมูยอไปครับผมหมูยอต้อง ace หรือแจ็คเท่านั้นเพื่อแซงมาฮะและ turn เปิดออกมาเป็นแปดนะครับผมตอนนี้ทำให้แอลแซงมีไพ่อีกเยอะเลยนะครับผมหมูยอก็แจ็คออกมาก็ไม่ได้แล้วนะครับต้องลุ้น ace อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าถ้าแจ็คออกมาแอลแซงก็จะติด straight ทันทีต้องเป็น ace เท่านั้นเพื่อหมูยอจะชนะครับแอลแซงยังนำอยู่ไกลเลยฮะขอแค่ไม่ใช่ ace ก็พอซึ่งริเวอร์เปิดออกมาเป็น สามครับผมเหตุการณ์นี้ทำให้หมูยอตกรอบและแอลแซงเข้ารอบไปเจอกับเอยนะครับผมในรอบต่อไปฮะไม่ต้องเสียใจไปนะครับหมูยอฮะยังมีซีซั่นหน้าให้ได้ร่วมแข่งขันกันอีกนะครับผมได้มาร่วมสนุกกันอีกแน่นอนส่วนแอลแซงนะครับผมชนะแบบลอยตัวไปรอต่อสู้กับเอยในรอบต่อไปนะครับผม
หมูยอแพ้ไปนะคะสำหรับ คู่นี้
ต้องประกาศว่า แอลแซงเข้ารอบ
ไม่อะ
ส่วนหมูยอตกรอบไปแต่ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะ
โอ้ย
เพราะว่า
มึงได้ช่วยให้กูไปขี้
โอเค
เออกูจะได้แบบไปปลดปล่อย
แต่ไอเอยมายืนกดดันกูเลยนะเดี๋ยวกูต้องแข่งกับมันอะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยดูฟอร์มเหรอ
ไม่ได้ยืนกดดันกูเลยนะ
ศึกษาคู่ต่อสู้
เชี่ยเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไป
ไปเหี้ย ขี้ขา
ไปเร็ว เนื่องในฐานะที่ผมเป็นพิธีกรเนี่ยผมขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วย
คุณเสียใจไม่จริง
ผมขอ <laughs> ผมเสียใจจากใจจริง
คุณแค่ปวดขี้ คุณแค่ อยากจะไปแล้วคุณอ่ะ
รู้สึกไงบ้างที่แข่งกับคุณแอลแซงไปเมื่อกี้
สนุกครับสนุก
สนุกจริงหรือเปล่า
สนุกจริงยอมไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นไง
กดดันไหมกดดันไหม
ก็ตื่นเต้นไม่รู้แบบไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรแต่ว่าไม่ได้แบบว่าคาดหวังว่าจะชนะหรือแพ้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าพอเรามาเล่นเป็นกีฬา
ใช่เล่นด้วยกัน
มีน้ำใจนักกีฬา
ใช่
ผมตื่นเต้นมากครับผมบอกเลย
เฮ้ยยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอเล่นไปแล้วอะ
ใช่อันนี้ตื่นเต้นจริงเพราะว่าไม่ได้เล่นนานไม่คิดว่าจะชนะด้วยวันเนี้ย
เอ้ยแต่ถือว่า step ดีเลยนะ
สเต็ปดีอะ
step ดี step ดีก็คือชนะ คนควายๆอย่างหมูยอได้ก็ต้องดีใจมี hand ที่ประทับใจไหมครับคุณหมูยอ
แทนที่ประทับใจเหรอ จำไม่ได้อะ จำไม่ได้จริงเนี่ย เออ
hand สุดท้ายไหมที่แบบ
แฮนด์สุดท้ายก็ได้
ที่วัดกัน
แต่คิดว่าแบบว่าไพ่ตัวเองสูงอยู่แล้วก็ติดซูทติดอะไรมาด้วยคิดว่าไปไหว
อ่า แต่ก็ยังพ่ายแพ้
ก็โดนมันเกิดขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามี
ใช่ ไม่มีอะไรอ่ะ
มี hand ประทับใจไหมชอบ hand ไหนมากที่สุด
มีมี
ชอบ hand ไหน
ขนาดไพ่บนมือยังจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าตัวเองแบบว่า
จำได้เปล่า
กล้า
กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่นกว่าเดิมแล้วกัน
เออกล้ากล้าเล่น ใช่ใช่ใช่ถ้าเล่นหลายๆคนอาจจะไม่ได้กล้าเล่นเท่าเนี้ย
รู้สึกไงบ้างที่จะได้ไปเจอกับเอ่ย
ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าไม่รู้เอยเล่นยังไงแต่เอยรู้กูหมดแล้วว่ากูเล่นยังไงมันไปไหนละ
ไม่มึงดูเทปได้มึงดูเทปได้
เออ
ใช่ในซีซั่นนี้จะเชียร์ใครพิเศษให้เข้าไปสู่รอบชิงให้ได้
เชียร์พี่เอาครับ
เฮ้ย ทำไมถึงเชียร์พี่เอล
เพราะเรา เขาชนะเราไปแล้วเราก็แบบเชียร์ต่ออะไร
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์มากวันนี้คนในห้องส่งเยอะมากซึ่งไม่รู้ว่ามาเชียร์หรือว่าว่างหรืออะไรกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้มากขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณครับใครที่เชียร์อยู่ขอบคุณครับแต่ว่ายอม
ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องตอบ มึงรู้ยังเนี่ยที่ทางกับหอเราเอาลูกกันหน้าดอก
จริงเหรอ
มึงไม่สังเกตกันหรอทำไมกูเห็นคนเดียววะ
มันไม่ได้เอาออกหรือเปล่ามึงเห็นคนเดียวแปลว่า
ว่า ผี
ผีลูกระนาดหลอก
แล้วหรือว่าไอ้ผีเหี้ยตัวนั้นมันเป็นสิ่งลูกกันหน้า
จริงแล้วเราจะเจอผีแม่ระนาดไหมหรือเจอแต่ลูก
และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขงจูโป๊ก PVP ในรอบแรกนะครับทั้งสาย A และสาย B นะครับผมต่อไปนะฮะเราจะเอาผู้ชนะของแต่ละสายนะครับผมมาเจอกันนะก็คือในรอบต่อไปนะครับผมคู่แรกนะฮะจะเป็นน้าปองกับน้องพีนะครับผมน้าปองก็ได้เอาชนะพี่แต้มมานะครับผมส่วนน้องพีเอาชนะน้องบิวมาครับผมต้องมาเจอกันนะครับผมอีกหนึ่งคู่นะครับผมเป็นพี่บุ๊กกับน้องบอมนะครับผมที่ชนะมาทั้งคู่ก็ต้องมาเจอกันนะฮะส่วนสาย B นะครับผมก็เป็นน้องขวัญกับพี่เดมีนนะครับผมที่จะต้องมาเจอกันและสุดท้ายนะครับคือเอยและแอลแซงนะครับผมต้องมาเจอกันนะฮะส่วนผู้ชนะนะครับผมก็จะได้เข้ารอบลึกไปเรื่อยๆนะครับผมคนดูทุกคนนะครับผมรักใครเชียร์ใครนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบ hand ไหนนะครับผมหรือคู่ไหนพิเศษก็ลองคอมเมนต์มาให้พี่ขงจื๊อได้อ่านหน่อยนะครับผมเพื่อจะนำไปพัฒนาต่อไปรอดูในรอบต่อไปนะครับผมสำหรับขงจูโป๊ก PVP
ปล่อยวางไม่ใช่ไม่รัก แต่คือรู้จักวางใจนะโยมนะ อนิจจังทุกขังอนัตตา สังขารทั้งหลายไม่บ่ายโมง เที่ยงเมียกูนอนตายไม่พูดจา จากที่เคยพูดมากต้องเข้าโลง เดี้ยงหมดแล้วทรัพย์สินเงิน